สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง คือเก่า บ้านน้อยดอนคอง เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องบ้านน้อยไทยเฮาปล่อยงัวไปเลี้ยง ได้เวลา 10 โมงหน่อยๆ เอาแล้ว ยังอยู่ครับ เอาติ เข้าไปแล้ว อันนี้กำลังสิออกคือกัน พ่อใหญ่หำมื้อนี้ทำหน้าที่ ปกติก็สิมีแต่หลาน มื้อนี้แสดงว่าดำนาแล้วแล้ว เซาดำ มันดำแล้วแล้ว เซาดำมันซื่อๆ นี่ล่ะ สิฮอดข้าวสาก มื้ออื่นนี่ข้าวสาก ก็เลยเซาดำ กล้าบ่แม่นบั้งธรรมดาก็เลยเซา นี่ก็ครึ้มอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแนวใดดอก คืนนี้ก็จามมาให้หน่อยเดียว บ่แม่นตก บ่แม่นนี่ดอก จามใส่ ไป พาพี่น้องไปเบิ่งน้ำมูล ฝนตกหลายมื้อแล้ว เพราะว่าน้ำมูลขึ้นไหลแฮงว่าซั่นว่า ทางบ้านตูมนี่ว่า แต่ว่าทางนี้เป็นจั่งใด ปาด ข้างหน้าไปฮอดพุ้นแล้วนะ <coughs> มันอยู่บ้านหนองเกาะแย่เลยเด้ ไล่ผู้เดียวบ่ได้ ขวางทางเขาทำไม เลี้ยงเลยพี่น้องเอ้ย อย่าใกล้ขนาดเลย เอาไปเลี้ยงเป็นหมู่ ได้หยังน้อนี่ ข้าวสาก มื้ออื่นพี่น้อง ถ่ายคลิปมื้อนี้ มื้ออื่นสิลง เห็นบ่หั่นก็เอาข้าวสากไปฝากย่าว่าซั่น ประเพณีบุญเดือน 10 บ้านเฮา แต่ออนซอนหมอนี่มันอ้วน โอ้ย ตัวหนึ่งอยู่ข้างใน ว่าหั่นก็ฟ้าฮ้อง ทั้งหมดลงไปทั้งพุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย มืดครึ้ม ทั้งพุ้นตกแล้ว ทางบ้านน้อยดอนคองตกแล้ว แต่ว่าบ่ได้ตกบ้านน้อยดอนคองแล้ว ตกเลยไปหั่นอีก ตกไปทางพุ้นล่ะ ทางสตึก แต่ว่าทางนี้ตั้งเค้าแล้ว สิไปรอดบ่ แนมเบิ่ง สิลงบ่ มันเป็นตาฮักอีหลีตัวเนี้ย มันก็ลมพอวีวี พอดีๆ นี่แหละ คืออยากของแข้งหัวอยู่เลย เออ อ้วนแขนอันตันเลย พอเด้อ หากินฟากมูล หม่องอยู่หม่องกิน จนว่าสิฮอดข้าวสาก พี่น้องเอ้ย จ่มแล้วจ่มอีก น้ำบ่เต็มนาอยู่คือเก่า อันนี้บ่ทันได้วางใด กำลังกินโต๊ะจีนอยู่ เลี้ยงโต๊ะจีนอยู่ในคอก ฮองท้องไว้ก่อน บ่ทันได้ปล่อยง่ายดอก แนมเบิ่ง ยังบ่ได้ครึ้มให้คัก บ่มีผู้ใดอยากปล่อยดอก ยังดีเด้พ่อใหญ่หำปล่อย จ้า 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 จ้า
เอ้า บอกว่าบ่ไปสิมื้อนี้
โอ้ อันปลาน้ำโคกน้ำอันไปง่ายๆ นี่แม่
ทางน้ำมีหนมใช่ปะ มีหนมเนี่ย
มันออกอยู่ มันบ่พอ
ออกไปเลย
พ่อใหญ่เอ็งเนี่ยนั่งเฉย บ่ทันได้ไปนี่ ว่านึกว่ามันไปแล้ว
เห็นหลายเพิ่นถ่ายคลิปอยู่น่ะ
พ่อใหญ่เอ็งบ่ทันได้ปล่อยพี่น้อง ลมสินิ่งมาเลย แต่ว่าทางทิศตะวันออกครึ้มเป็นตาหน่าย มื้อวานนี่ก็ตกอยู่ปู้น ประมาณ 5 โมง 4 โมง 5 โมงแลง โอ้ย ตกอยู่แถวอำเภอพยัคฆ์พี่น้องเอ้ย น่าเบื่อหน่าย ย่านแต่น้ำท่วม ยามมันก็เป็นจังซี่แหละ คือสิแย่อยู่ดอก <coughs> เอาข้าวสากไปใส่นา น้ำเต็มนาไคอยู่ อันนี้มันบ่แม่นจังซั่นแล้ว ชีวิตคนเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเดือนเกี่ยวแต่หญ้า หน้าดำหน้าแดง สมมาซื้องัว ซื้อต่อแล้วต่ออีก บ่คิดว่ามันเลี้ยงยาก อันนี้บ่ทันได้ไปอีก <laughs> นึกว่ามันไปหมดแล้วนี่ โอ้ย พ่อใหญ่เฒ่ายังอยู่ มาเด้อ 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 พอแล้ว <laughs> ปล่อยออกมา
มีแต่พ่อใหญ่แสง
อากาศมันครึ้ม ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ยังอยู่ ทันได้ไป นอนเฉย เสยเตยเว้ยอยู่
ไป ไป ได้ไหม
ได้ ตาย ไปกดมันกันเละตุ้มเป๊ะหมดเว้ย
ชีวิตบ้านเฮานี่เนาะ เป็นเกี่ยวหญ้ากระเจียวจังเลย ว่าอยู่คือเห็นเด็กน้อยมันไปโรงเรียนหว่า กดย้อนลงพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเนาะ เอา ตกมาโลด ย้านแต่บ่ตกนั่นแหละ ตกนี่บ่ย้าน ตกมันท่วมมึงดู จนพ่อใหญ่เอ็งออกแล้ว อาทิตย์ พ่อใหญ่เฒ่า อันนี้สิเลี้ยงไปพู้น ป่าอ้อยพู้น แต่ว่ามื้อนี้พาพี่พาน้องไปเบิ่งน้ำมูลกับพ่อใหญ่หำ สิหลายว่าน้ำมูล สิล้นฝั่งให้เห็นบ่ปีนี้ ตกแต่ละเทื่อว่าซั่น มันตกแต่เพิ่นมันรินแฮง แต่ว่ารินก็สิน้อยโพด แต่รินกับรินจั่งแนวใด
ครับ
โอ้ย น้ำพุ้นพี่น้องเอ้ย มันหย่อนลงแล้ว เลาะๆ บ้านน้อยดอนคองพุ้นล่ะ มันหย่อนแล้ว หย่อนลง เทลงมาจักเทื่อสองเทื่อนี่คักๆ คือสิคักอยู่ จัก 3-4 ชั่วโมงนี่คือสิ โอ้ย โอเคเลยแหละ อันนี้ก็สิส่ำกัน มื้อคืนนี่ก็ได้ ก็สิจามใส่คือกัน มาหยังน้อเนาะ เออ มีแต่ก้อนหิน ดู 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 ไปเลย ภาพธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มีแต่บ้านน้อยดอนคองเท่านั้นแหละ ก็จะเบิ่งธรรมชาติแล้วเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ทางอื่นบ่มีดอก บ้านน้อยดอนคองจัดสรรหาธรรมชาติบ้านเฮาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ที่ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่สามหมู่บ้าน แต่อีกหมู่บ้านหนึ่งบ่ทันได้ไปอยู่ บ้านสมกบบ่ทันไป ก็มีบ้านหนองเกาะ บ้านดอนตูม บ้านวังใต้ สามหมู่บ้าน โอ้ย น้ำขึ้นอีหลีพี่น้องเอ้ย เห็นจั่งเขาเว้า เขาเจ้าว่าอีหลี ดอนนั้นหายไปแล้ว ไปไหนน้องัวไป อันนี้ต้นหนักใจ น้ำมันสิเข้ามาใน <clears throat> น้ำสิเข้ามาในซอยเนี่ย ประตูระบายน้ำ แต่ก็ต้องสู้ ไป หาอยู่หากินฝั่งพุ้น ไปเด้อ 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 โอ้ย แน่จริงแตกฝั่งออกมาติเนาะ ขึ้นซะนี่บ่ย้านดอก ไป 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 มาทางพี้ สิให้ตกมันก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย มันเบยออกแล้ว ก็เป็นจั่งซี้แหละตลอด เปิดช่องตรงกลางแล้ว ฝนมันไปมืดอยู่ทางพุ้นอีก ของมันมืด เป็นจั่งซี้ตลอด ตั้งแต่ย่างเข้าหน้าฝนมานี่ โอ้ย มันยกล้อข้ามตลอด ไปเร็วๆ เร็วๆ โอ้ย ไปแล้วบัดนี้ เอ้ย ไปเลย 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 เออ บ่ย้านรถแมคโครติวะ ฮะ เออ มาเด้อ เออ เห็นบ่นี่ งวงมันยาวๆ มันบ่ย้าน ไปเร็ว ไป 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 โอ้ โอ้ จกมึงไง โอ้ พกหนังกะติก ไปเด้อ ไปเด้อ อื้อ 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 ไปเด้อ ไปเด้อ บ่ห่วงเด้บัดนี้ ไป ออกกำลังกายนะ ออกลอยน้ำ ออกมาก็มีน้ำมีหนอง เบิ่งสบายหูสบายตาครับพี่น้อง แนมมันไปหม่องใดมีแต่หม่องแห้งๆ นี่ก็ โอ้ย อันนี้ยังไคอยู่ ไปแล้วพ่อใหญ่เฒ่า พ่อใหญ่เฒ่า 70 กว่า ไปพุ้น อันนี้ก็สิลงนี่ ไปเร็ว ลุย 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 อื้อ อื้อ จื้อ เอาไปเนาะ อื้อ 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 อื้อ
เฮ้ย จักแล้ว ข้อยกำลังสิไปมื้อนี้ เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า ขึ้นมาทางนี้ มาเร็ว ไปแล้ว ซุมใหญ่เอง อาลาด อาลาดแล้ว อันนี้สิลงมูล เฮ้ย เข้าไปแล้ว จิ้ว อู้ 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 <laughs> เปลี่ยนเวรไปแล้ว อื้อ โอ้ย ตาย ลุยได้อยู่ รองเท้าบูท เอ้า <laughs> ไปเบิดแล้วนะ มันขึ้นแฮงๆ กับแถวนี้ก็จมน้ำหมดพี่น้อง ย่านมันลอยแต่พี้ละ มันลอยก็ลอยแต่พี้ละ ไปฮอดพุ้นละ โอ้ย ไกลเติบแล้ว บ่ค่อยอยากลงปานใด <coughs> บ่กระฉับกระเฉงปานใด โอ้ งอแงแล้วเว้ย รู้สึกว่าสิงอแง
ไป
มามื้อนั้นน้ำบ่ทันได้เข้า มื้อนี้เข้ามาแล้ว <coughs> เออ หาอยู่หากินฝั่งพุ้นละ โชคดีเด้อ กินให้อิ่ม จะพากันย่างเล่น ใส่ให้เต็มท้อง โอ้ย อย่าเอิ้นเขาเถาะ เขาบ่ไปนำดอก ไปเลย
ไป ไป
เออ ไป เอิ้นหาลูกหาเต้า <laughs> เป็นหยังดอก ไปโลด มีจระเข้ดอก โอ้ย ไป โอ้ย เสียงฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย ตกก็ไปตกแต่หม่องเก่าๆ หั่นล่ะ เมื่อวานก็ไปร่องนั่นล่ะ คันไปทิศเหนือก็ไปทางพุ้น ทางพยัคฆ์พุ้น หายมิดจีรี เทลง เทลง มื้อนี้วันเสาร์ สำเพราะว่า คือบ่ค่อยเห็นคนงานมาเฮ็ดงานแต่ดอกว่า เห็นแต่รถแมคโครคันเดียว ปกติก็สิปูกระเบื้องอยู่แถวๆ นี้แหละ แถวรั้ว ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ข้ามมูลไปแล้ว แสดงว่าน้ำไหลแฮงอยู่นี่หว่า สำเพาะบ้านตูม บ้านดอนตูมบ่ข้ามมูล วานถามเขาเจ้าว่าน้ำไหลแฮงว่าซั่นว่า บ่ข้ามดอก ข้ามมูลบ่ได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่ยังบ่ถิ่มกัน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน อยู่ต่างบ้านต่างเมืองให้สุขภาพแข็งแรง หาเงิน ไปหาเงินก็ให้ได้เงินได้ทองมา บ้านเฮามีแต่จ่ายกับจ่ายพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็น เข้ามาแล้วขอคนละไลค์เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กัน สิได้ถ่ายคลิปต่อไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง คลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับเนาะ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ